ขอ เจริญพรท่าน ปรีดาบุญอุดม ท่านนายอำเภอเมืองอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนทุกท่าน ขอไปที่ ไม่สามารถเอ่ยนามได้ทุกท่าน วันนี้ ถือว่า วัดปากน้ำได้ รับเกียรติจาก อำเภอเมือง ได้มาจัดกิจกรรมพลังบวร ซึ่ง เป็นกิจกรรมที่ ได้ช่วยกันพัฒนาสังคมไทยมา ยาวนาน พลังบวรนี้สำคัญมาก ทำไมจะบอกว่าสำคัญ เนื่องจากว่า ชาติไทยของเรานั้น ที่เป็นปึกแผ่นอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ด้วยอำนาจของพลังบวรนั่นแหละ ถ้าเราไปศึกษาดูประวัติศาสตร์ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุมชนไหนก็แล้วแต่ ก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากพลังบวร เห็นได้อย่างเช่น หมู่บ้านบางระจัน ก็ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากคำว่าบวรนี่แหละ ทั้งบ้านทั้งวัดช่วยกันทั้งราชการช่วยกัน แล้วก็หลายชุมชนสังคม ทำให้ ชุมชนเข้มแข็ง ทำให้ประเทศชาติเข้มแข็ง เมื่อ ครั้งที่ ฝรั่งเศส เอาเรือเข้าประชิดอ่าวไทย ในหลวงรัชกาลที่ 9 ขอไปในหลวงรัชกาลที่ 5ไม่รู้จะทำยังไง คิดไม่ออก ก็ไปปรึกษากับ สมเด็จพระพุทธาจารย์แดง ถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดสุทัศน์หรือเปล่า หลวงพ่อสมเด็จพุทธาจารย์ท่านก็แนะนำว่า ในเมื่อข้าศึกศัตรูมาก็ต้อง ช่วยกันต้องต่อสู้ ในหลวงก็ถาม หลวงพ่อสมเด็จว่า เมื่อ ทางบ้านเมืองสู้แล้วพระคุณเจ้าจะทำอย่างไร หลวงพ่อก็บอกว่า อาตมาก็จะให้พระเณร สึกไปสู้ สึกไปสู้ ลาสิกขาเพศออกไปสู้ แม้กระทั่งถ้าจำเป็นอาตมาภาพเองก็จะ ได้ ลาสิกขา เพื่อที่จะปกป้องอธิปไตย อันนี้คือ ทางฝ่ายบ้านเมืองกับฝ่ายอาณาจักรศาสนจักรได้ประสานกัน แม้กระทั่งการ กอบกู้เอกราช สมเด็จพระเจ้าตากสิน ที่พระองค์ได้กอบกู้เอกราช พระในยุคนั้นสมัยนั้น ที่เห็นความสำคัญของความ เป็นปึกแผ่นก็ได้ลาสิกขาไปช่วย อันนี้คือพลังบวร ที่ทำให้บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่น มัน ในยุคปัจจุบันนี้ รัฐบาลโดย กระทรวงมหาดไทยได้ ดำเนินโครงการพลังบวร อันนำไปสู่ ชุมชนเข้มแข็ง หรือว่าได้ หยิบยกเอาโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า มาสู่การ พัฒนาชุมชนหรือว่า นำไปสู่ การที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งหรือว่าหมู่บ้านยั่งยืนนั้น ก็ถือว่าเอาโครงการพลังบวรนี้มาปรับปรุง การ ที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็ง ได้นั้น ในหลักธรรมทางพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ สอนพวกเราง่ายๆง่ายๆนั่นก็คือ หลักของการให้ ทานศีลภาวนา อันนี้ถือเป็นพื้นฐานที่สุด เป็นพื้นฐานที่ ทุกคนทำได้ และ เป็น พื้นฐานที่ ทำให้สังคมยั่งยืน ถ้าเรามองแค่ว่าทาน เราก็อาจจะมองถึงการบริจาคการให้สิ่งโน้นสิ่งนี้ แต่อันที่จริงแล้วคำว่าการให้นั้นมันมีหลายระดับ มีหลายอย่าง มีหลาย มิติ การให้วัตถุสิ่งของ เหมือนที่พวกเรากำลังทำวันนี้เลยที่พวกเราได้มาร่วมกัน ตักบาตร ก็ถือว่าเป็นการให้ เป็นการให้ทาน การให้ทานการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การสงเคราะห์อนุเคราะห์ สังคมชุมชนอย่างที่ท่านในอำเภอ ท่านได้กล่าวว่า หลังจากนี้จะได้ไปเยี่ยม กลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียง จะได้นำเอาสิ่งของ บางส่วนที่เกิดจากการได้ให้ทานจากการใส่บาตรของพวกเราเนี่ย ไปเยี่ยมไปเป็นการเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์สงเคราะห์ นั้นคำว่าทานนี้มันมีความหมายที่กว้าง การเอื้อเฟื้อเสียสละ การแบ่งปัน มันจะนำไปสู่สังคมที่เข้มแข็งเพราะอะไรเพราะ ถ้ามีการเอื้อเฟื้อการแบ่งปันความสามัคคีมันก็เกิดขึ้น ความปลองดองมันก็เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่ง ถ้ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การให้แล้ว เราทุกคนก็จะมีศีล ก็คือ ถ้าเรา รู้จักให้รู้จักเอื้อเฟื้อ รู้จักแบ่งปันแล้วศีลมันก็เกิดขึ้น ภาวนามันก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น คำว่าทานนี้จึงยิ่งใหญ่ เราไปดู พุทธประวัติหรือว่า ชาดกที่พระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญบารมีมา บอกว่า30ทัศหรือว่าบารมี10ถ้าจะว่าไปแล้วในบารมี10นั้น ทานนี้ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุด หัวข้ออื่นๆไม่ว่าจะเป็น ศีลไม่ว่าจะเป็นการออกบวชไม่ว่าจะเป็นปัญญา วิริยะถ้าไม่เกิดจากการให้ แต่สิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะมีการให้นี่แหละจึงเกิดสิ่งอื่นๆตามมา เพราะ การให้นี่ถือว่ายิ่งใหญ่ การให้วัตถุสิ่งของ การให้ทำเป็นทาน การให้ทำเป็นทานนั่นก็คือการแนะนำ บ่มเพาะการแนะนำใน สิ่งที่เหมาะที่ควร เหมือนกับท่านนายอำเภอได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้แหละว่า จังหวัดอุบลของเราเป็นเมืองพุทธเป็นเมืองกรรมฐานโลก เป็นเมืองกรรมฐานโลก ท่านจึงได้พาพวกเราได้มาทำกิจกรรมในฐานะที่พวกเราเป็นชาวพุทธ ท่านอยากเห็นสังคม ชาวพุทธสังคมของ จังหวัดอุบลหรือว่าอำเภอเมืองของเราได้มีความสุข ท่านก็พา หัวหน้าส่วน มาทำกิจกรรมแบบนี้ มาทำกิจกรรม เพราะท่านมุ่ง ให้พวกเราได้น้อมนำเอาหลักธรรมทางพุทธศาสนาไปใช้ ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละ เพราะการ ให้ ที่ท่านได้แนะนำท่านได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้คือว่า นั่นแหละคือการให้ การให้ทำเป็นทาน การให้การอบรมสั่งสอนแนะนำในทางที่ถูกที่ควร ไม่ชักนำไปในทางเสียหาย อันนี้สำคัญ เกิดจากการให้วัตถุสิ่งของแล้วก็นำไปสู่การให้ วิชาความรู้ ต่อมา ให้ต่อมาก็คือให้อภัย ก็มาจากคำว่าทานตัวเดียวกันนี่แหละคือให้อภัยทาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สอน สอนพวกเราที่เป็นชาวพุทธที่เป็นพุทธบริษัท ว่าให้รู้จัก ปล่อยวางในการผูกเวร อย่าไปผูกเวรอย่าไปจองเวร พระองค์ได้ตรัสว่า อย่านึกว่าคนนั้นได้ทำร้ายเรา อย่านึกว่าคนนั้นได้ขโมยของเรา อย่า นึกว่าคนนั้นเอาเปรียบเราชนะเรา ถ้าเราไปคิดอยู่แบบนั้น ว่าเขาชนะเราเขาทำร้ายเราเขาเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบเรา เราต้องเอาคืน พระองค์บอกว่านั่นเป็นการผูกเวร เพราะการผูกเวรนั้น ย่อมไม่ได้รับความสุข เวร ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นั่นก็คือให้อภัย เมื่อเรามา ฟังหรือว่ามาศึกษาในข้อคำว่าให้อภัยนี้ พุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่ให้โอกาส องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือได้ว่าเป็นบุคคล ชั้นยอดเป็นเอกบุคคลพระองค์นี้ถือได้ว่าเป็นแบบอย่างของการให้อภัย ทำไมจึงบอกว่าเป็นแบบอย่างของการให้อภัย เราจะเคยได้ศึกษาพุทธประวัติว่าพระเทวทัตเป็นผู้ก่อกรรมคู่เวรจองกรรมจองเวรกันมา ตั้งแต่เกิด เมื่อเข้ามาบวชแล้ว ยังมาสร้าง กรรมสร้างเวรกับพระเจ้าพระองค์ก็ให้อภัยตลอด ให้อภัยก็คือให้โอกาส เพื่อให้พระเทวทัตได้กลับเนื้อกลับตัว ให้พระเทวทัตได้ รู้สึกสำนึกในความผิดของตนเอง ในขณะที่มีชีวิตอยู่ก็ไม่สามารถที่จะสำนึกได้ แต่พอจะตายนั้นสำนึกได้ ก่อนที่พระเทวทัตจะมรณภาพนั้นท่านสำนึกได้ ท่านบอกว่าเอากระดูกคางนี้บูชาพระเจ้า ไม่มีอะไรจะบูชาพระเจ้า สำนึกผิดว่าตัวเองที่ได้ทำกรรมต่อพระเจ้ามากมายมหาศาล แต่พระเจ้าไม่เคยถือโทษโกรธเคืองไม่เคย ที่จะ ไปผูกกรรมจองเวรกับตนเองก็เลยไม่มีสิ่งใดที่จะบูชา ที่เราได้ ทราบได้เราได้ศึกษาว่าพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบนั่น เหลือแต่คอ บอกว่าข้าพระองค์ไม่มีอะไรจะบูชาเราไม่มีอะไรบูชาพระเจ้าขอเอากระดูกคางนี้บูชา การที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้โอกาสพระเทวทัต ได้มีความสำนึกได้ปรับปรุงตัวแม้กระทั่งวาระโอกาสสุดท้ายนั่นแหละคือการให้ พระองค์ ท่านพรรณนาไว้ในคัมภีร์ว่าถ้าพระพุทธเจ้า ไม่ให้โอกาสพระเทวทัตจะทำชั่วมากกว่านี้ จะไม่มีโอกาสได้รับแสง สว่างแสงปัญญาเลย แต่เพราะโอกาสที่พระพุทธเจ้าได้ประทานกับพระเทวทัตนั่นแหละ พระเทวทัตจึง ท่านก็บอกว่าในครั้งอนาคตการหลังจากที่ใช้กรรม ที่ตัวเองได้กระทำแล้วจะได้สำเร็จเป็น พระปัจเจกพุทธเจ้า อันนี้คือศาสนา ของพระพุทธเจ้าคือศาสนาแห่งโอกาสการให้โอกาส หรือแม้กระทั่ง วินัยบัญญัติ สิกขาบทหรือว่าศีลบางข้อ ศีลหลายๆข้อ ศีลปาติโมกข์หลายๆข้อพระ หกรูป ท่านเรียกว่าฉัพพัคคี เป็นหัวหน้าหมวดหัวหน้าหมู่ ภาษาปัจจุบันก็บอกว่าหัวหน้าแก๊ง ผิดศีลแล้วผิดศีลอีกแล้วพระพุทธเจ้าผิดศีลข้อนี้พระเจ้าก็บัญญัติ ห้ามสิ่งนี้ก็ไม่ทำสิ่งใหม่พระเจ้าก็ตามห้ามไปอีก ตามห้ามไปเรื่อยๆ ถ้าในโลกปัจจุบันนี้หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่ไล่สึก ไม่จับสึก ไม่จับพระเหล่านั้นสึก นี่แหละคือการให้โอกาสของพระเจ้า ให้โอกาสคนชั่วได้กลับตัว หรือแม้กระทั่งเราได้ศึกษาได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านแสดงในเรื่องของ พระองคุลิมาน พระองคุลิมาน พระเจ้าปเสนทิโกศลกำลังกรีธาทัพ คิดดูว่า โจรคนเดียวถึงกับกรีธาทัพ มันจะขนาดไหน แต่พระเจ้าไปผลัก นั่นก็คือให้โอกาส คนทำชั่วได้กลับตัวเป็นคนดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่คำว่าให้จึงยิ่งใหญ่ การให้ทานให้อภัยถือว่ายิ่งใหญ่ บางครั้งบางที เราอยู่ในสังคม ในโลกปัจจุบันบางครั้งบางทีเรามักจะเป็นผูกเวร พุทธเจ้าใช้คำว่าผูกเวร ก็คือมีคน มาพูดอะไรให้เราเล็กๆน้อยๆมาทำอะไรให้เราขัดเคืองใจมาทำร้ายเราเล็ก จะมากหรือน้อยก็แล้วแต่เราก็บอกว่าเราต้องเอาคืน เมื่อเราไปเอาคืนแล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้น มันก็เป็นการผูกเวร ฉะนั้น การให้อภัยนี่จึงสำคัญมาก เมื่อเรามีการให้ทาน มันจึงนำไปสู่การมีศีล คือต่างคนต่างให้อภัย กันและกันแล้วก็ศีลมันก็เกิดขึ้น คำว่าศีลมันก็เกิดขึ้นนั้นก็คือเราไม่ไปทำร้ายกันนั่นแหละ ศีลห้าถ้าจะว่าโดย เนื้อหลักใหญ่ใจความ ท่านก็มุ่งอย่างข้อแรกเนี่ย ที่บอกว่าห้ามฆ่าสัตว์ ท่านมุ่งถึงมนุษย์ด้วยกันเป็นประการแรกเลย ในเบื้องต้น คือคนด้วยกันนี่แหละ ไม่ให้ไปฆ่ากัน เมื่อเราให้อภัยกันและกันได้ก็ เพื่อแผ่ไปถึงสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่โดยเฉพาะสัตว์มีคุณมาก สัตว์ใหญ่อย่างช้างม้าวัวควาย พวกนี้ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีคุณ รองลงมาอีกก็จะเป็นสัตว์กลางๆหรือแม้กระทั่ง มดตัวเล็กๆน้อยๆอันนี้คือ มันก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการให้การแบ่งปันนั่นแหละ เมื่อเราให้ทานแล้วมีศีลแล้ว หรือไม่อาจจะไม่มีศีลก็แล้วแต่ มันก็นำไปสู่การภาวนา การภาวนานั้น อย่านึกแต่ว่าเราต้องไปนั่ง หลับตาอยู่ในป่าอยู่ที่โน่นที่นี่ เราอยู่ที่ไหนเราก็ภาวนาได้ การภาวนาในเบื้องต้น ก็คือเรา เอาตัวเรานี่เป็นที่ตั้ง สมมติว่าเราจะไปเบียดเบียนข่มเหงรังแกผู้อื่นโกรธให้คนอื่น อยากจะไปทำร้ายเขาอยากจะไปตีเขา เราก็เอาตัวเรานี่เป็นที่ตั้ง เราก็บอกว่าเราไม่อยากเจ็บ เราไม่อยากถูกทำร้าย เราไม่อยากถูกข่มเหงถูกรังแก เราไม่อยากตาย คนอื่นก็จะเป็นเหมือนเรา นี่เป็นการภาวนานะ เมื่อเราคิดแบบนี้นั่นแหละคือการภาวนา เป็นการ แผ่เมตตาให้กับคนอื่น เราก็จะไม่ไปล่วงละเมิด มันก็ย้อนมาสู่ศีลเหมือนเดิม หรือ ศีลข้อที่สอง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองที่ เราไปเห็นอยู่ตามถนนหนทางหรืออยู่ตามบ้านตามเรือนของคนอื่นก็แล้วแต่ สมมติว่า มีทรัพย์ ของคนอื่นเขา พัดตกตามข้างถนนเราไปเห็น ทุกคนในโลกนี้ มีความโลภอยู่ในจิตใจ จะเป็นใครก็แล้วแต่พอเห็นแล้ว ความคิด ครั้งแรกมันจะเกิดขึ้นบอกต้องเอา ต้องเอา อันนี้คือความโลภมันมีอยู่กับทุกคน แต่ถ้าเมื่อเรา เห็นแล้วเราเกิดมีความสำนึกนึก ใส่ตัวเราบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นทรัพย์ของเรา เราก็เสียดาย ทรัพย์ จำนวนนี้เขาอาจจะจำเป็น พ่อแม่เขาอาจจะป่วยลูกเขาอาจจะป่วยลูกเขาอาจจะต้องการนำไปจ่ายค่าเทอมค่าศึกษาเล่าเรียน ญาติพี่น้องเขาอาจจะเดือดร้อน ถ้าเราเอาทรัพย์อันนี้ไป เกิดว่า เขาเดือดร้อน ถ้าเป็นเราล่ะ เราจะมีความรู้สึกอย่างไร เมื่อเรา นึกคิดอย่างนี้เราไม่เอาของเขา ถึงแม้ว่าเราจะหยิบไปเราก็หยิบไปคืนเจ้าของเขาหรือว่าไป มอบให้ เจ้าหน้าที่ผู้มี ส่วนเกี่ยวข้อง ได้ประกาศหาเจ้าของ อันนี้แหละเป็นการภาวนามันก็ย้อนมาสู่ ศีลนั่นแหละ มันก็ย้อนมาสู่การให้นั่นแหละมาย้อนมาสู่การเสียสละ เพราะฉะนั้น โดยหลักแล้วหลักพื้นฐานของการดำเนินชีวิตตามหลักพุทธศาสนาคือทานศีลภาวนา สรุปลงทั้งสามประการเป็นอันเดียวกัน เป็นอันเดียวกัน ที่พวกเรามาทำนี้ ก็เพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง ในชุมชนช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกับ ผู้ที่เขาด้อยโอกาส คำว่าด้อยโอกาสก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เราก็แบ่งปัน ในส่วนที่เรามี เราก็ได้เสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมื่อเราทำแบบนี้แหละ สังคมชุมชนมันก็จะได้เกิดความเข้มแข็ง ท่านในอำเภอท่านปรีดาอุดรมท่าน ได้มองเห็นว่า สังคมโบราณ ที่ท่านได้มี ประเพณีบุญ12 เดือนนั้น เพื่ออะไร บุญ12 เดือนนั้นนักปราชญ์โบราณท่านฉลาด ท่านนายอำเภอของเราก็ได้ เอาประเพณีบุญ12 เดือนหรือไม่ว่า จะไม่12 เดือนก็แล้วแต่ ได้มาให้ตำบลกุลา ได้จัดกิจกรรม แล้วท่านก็จะเวียนไป ทุกๆตำบล ซึ่ง ตำบลกุลาดนี่เป็นตำบลแรก ที่วัดปากน้ำนี่เป็นแห่งแรก เพื่ออะไรเพื่อให้สังคมชุมชนได้มีกิจกรรมร่วมกัน ประเพณี12 เดือนนั้นตั้งแต่ละเดือนนี้อย่างน้อยให้ คนในชุมชนได้มีโอกาสมาพบปะกัน มาพูดคุยกันมาทานข้าวร่วมกัน มาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน ท่านในอำเภอท่านก็ปรารถนาแบบนั้น ท่านจึงได้นำเอาโครงการ ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย มาพาพวกเราชาวตำบลกุลาด ได้ร่วมกระทำกัน แต่ละหมู่บ้านมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน ถือได้ว่าเป็นการ สร้างความสามัคคี เมื่อมีกิจกรรมร่วมกันความสามัคคีมันก็เกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าต่างคนต่างอยู่ไม่มีกิจกรรมร่วมกัน วันเวลาผ่านไป บางครั้งบางทีคนในหมู่บ้านเดียวกันคนในชุมชนเดียวกันไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไป เมื่อไม่รู้จักกันก็มีสิ่งโน้นสิ่งนี้ก็เกิดความระหองระแหงกันเกิดขึ้น เพราะอะไรเพราะไม่มี ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลไม่มี สายใย ที่มีความสัมพันธ์ต่อกัน เมื่อเรามีความสัมพันธ์อย่างมาทำกิจกรรมอย่างนี้แหละ จะอยู่บ้านไหนก็แล้วแต่ภายในตำบล ตั้งแต่หมู่ 1ถึงหมู่ 14เลย มาเรายังได้มีโอกาสได้ทักทายกันได้ไถ่ถามกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน การทำกิจกรรมร่วมกันนี่แหละคือการสร้างความสามัคคีสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับชุมชน เมื่อสร้างความเข้มแข็ง ด้วยการสร้างกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ร่วมกันพัฒนาวัด หรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหารด้วยร่วมกัน นี่แหละคือการผูกมิตรผูกไมตรีต่อกัน มีอะไรแบ่งปันกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกัน อันนี้แหละคือจะเป็นสาเหตุนำไปสู่การ ที่จะบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่ยั่งยืนชุมชนเข้มแข็ง ตาม นโยบายของกระทรวงมหาดไทย เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับท่าน ปรีดาคุณอุดมและนายอำเภอ เมืองอุบลราชธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนทุกท่าน ญาติโยม ชาวบ้านปากน้ำชาวตำบลกุดลาด ทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรม ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ดีเป็นกิจกรรมที่ พวกเราได้มามีส่วนร่วม ในการกระทำร่วมกันก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เดชบารมีหลวงพ่อเงิน ที่โลกเลื่องลือว่าเป็นพุทธรูปสำคัญศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานที่วัดปากน้ำแห่งนี้ ได้ดลบันดาลประทานพรให้ ทุกท่านซึ่งมีท่านปรีดาบุญอุดมในอำเภอเมืองอุบลราชธานีเป็นต้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในหน้าที่การงานเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ